สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ครรภ์แฝด
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องครรภ์แฝด ครรภ์แฝดหมายถึงการตั้งครรภ์ที่มีทารกในครรภ์มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทั้งต่อแม่และทารก เช่น โลหิตจาง ภาวะพิษแห่งครรภ์ คลอดก่อนกำหนด และคลอดผิดปกติ ครรภ์แฝดอาจเกิดจากการผสมของไข่ใบเดียวหรือหลายใบก็ได้ แฝดคู่ที่เกิดจากไข่สองใบมีสาเหตุเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ กล่าวคือ ถ้าทั้งพ่อและแม่มีประวัติทางกรรมพันธุ์ จะมีอัตราการเกิดครรภ์แฝดสูงขึ้น แพทย์สามารถวินิจฉัยการตั้งครรภ์แฝดได้จากการตรวจครรภ์โดยการคลำและการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติม เช่น การถ่ายภาพรังสี หรือการตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช